สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทุกคนมา ดูด้วงกวางสามเขาแอตลาสคีโบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเพาะไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ จริงๆไม่ถึงปีหรอกครับ มันประมาณเก้าเดือนนะครับ อายุพอกับด้วงกวางเลยครับ เร็วกว่าอีกมั้ง ก็นะครับคีโบก็เป็นแอตลาสที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สนุกมากๆครับ ผมเป็นนับว่าเป็นด้วงกวางที่ผมชอบที่สุดในการเลี้ยงแล้วแหละ คลิปนี้สั้นๆครับไม่มีอะไรมากครับ ก็จะบอกว่าแบบตัวผู้ของผมนะครับ ก็ออกดักแด้มาทุกตัวแล้ว ก็จะมาสรุปยอดนะครับ ว่ามันรอดกี่ตัวอะไรเงี้ย ก็มีหนอนทั้งหมดนะครับ ที่เป็นไข่รอดฟักออกมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ เหลือจน แอล สาม มาได้ประมาณ สิบ กว่าตัว แต่ว่าเหมือนว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องอากาศร้อนนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ อากาศร้อน อากาศร้อน เออ แล้วก็เป็นโรคนะครับ ก็เลยตายไปนะครับ เยอะเลยครับ จนเหลือมาเป็นหนอนที่สามารถเข้าดักแด้ได้นะครับ ประมาณ หก ตัวเอง ก็จะมีผู้สามเมียสามนะครับ เมียก็เป็นดักแด้ไปแล้วสองนะครับ พร้อมผสมแล้วคู่หนึ่งครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ออกก่อนเพื่อนเลย นะครับ นี่ตัวนี้ แล้วต่อมาก็ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ทรงเขามันเบี้ยวหน่อยครับ เพราะว่าไอ้นู้นมันลอกคราบแล้วคราบมันติดครับ ตัวนี้เห็นไหม แต่ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็น่าจะแบ่งสักคู่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับออกมาเมื่อเช้านี้เลยครับ เอ้ย เมื่อคืนครับ เมื่อคืน ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่สมดุลที่สุดนะครับ จากพี่น้องมัน ก็น้ำหนักพวกนี้นะครับ อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะครับ อ้อย อ้าย เจ็บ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  รอบนี้ผมคิดว่าอาหารผมน่าจะยังไม่ดีพอครับ แต่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ที่ได้ฟอร์มเนี่ย อุณหภูมิก็ไม่ได้คุม นะครับ ดีกว่าได้ฟอร์มเป็นสิวอะครับ ที่แบบมีตรงนี้ตุ่มตุ่มออกมาแล้วข้างหน้าก็เป็นช้อนอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย